พี่ได้เอาเฮนดี้พี่มาเปล่าไม่รู้
สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะ ซาร่าเยอรมันนะคะเนาะวันนี้ซาร่าจะพากินแซ่บๆแต่ว่าเป็นของโบราณนะ ส่วนมากจะเป็นของโบราณนะคะอืมเนาะ เราจะมาทำไอ้นี่กันนะเพื่อนๆเนาะยำหนังหมูนะ ทำยำหนังหมูนะแบบโบราณนะคะ รับรองไม่มีใครไม่ค่อยมีคนเห็นนะ นะคะมาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ อือฮึ เอาละค่ะส่วนผสมนะมีหนังหมูต้มนะต้มพอเปื่อยให้มันกรุบๆนะคะ นี่นะคะก็มีตะไคร้ซอยแล้วก็หอมแดงหอมขาวเอ่อแล้วก็ผักชีต้นหอมนะแล้วก็สะระแหน่นะคะ มะนาวพริกหั่นเนาะ แล้วก็ น้ำพริกเผาเราทำเองนะสูตรเราเองนะน้ำพริกเผานะคะเราทำเองนะ แล้วก็พริกป่น แล้วก็ เอ่อมะพร้าวคั่วนะคะนี่มะพร้าวคั่วนะ เนาะมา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 ดูกันทำกันเลยนะแล้วก็ เอ่อใบมะกรูดซอยนะคะ เอาล่ะมาทำกันเลยเนาะ อันแรกเลย อึ๊บเราก็ทำน้ำยำก่อนนะ ทำน้ำยำก่อนนะคะ ใส่น้ำพริกเผาไปเลยนะ น้ำพริกเผาเราเนี่ยทำสูตรไม่หวานนะ หวานปลาแล่มปลาแล่มนะคะ เนาะ ใส่น้ำหน่อยนึง น้ำต้มสุกเนาะ นะคะ ใส่อีกหน่อยนึง น้ำพริกเผาเราทำเองเนาะไม่ต้องอั้นเนาะ อืมหอมน้ำพริกเผานะจ๊ะบีบมะนาวไปเลย อืม บีบมะนาวไปเลยนะคะ ใส่ลูกหนึ่งไปเลยนะ อ่ะ อืมหอมพริกเผา อันนี้ผักนะมันหล่นลงไป อ่ะ ใส่พริกป่นอีกนิดนึงเพราะพริกเผามันไม่เผ็ดนะ อืม เดี๋ยวใส่น้ำตาลน้ำปลาหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาเลย น้ำตาลหน่อยนะคะ ผงชูรสหน่อยนึง ทำน้ำยำก่อนเนาะเพื่อนๆ บีบมะนาวอีก บีบมะนาวกับน้ำปลานะ เอาแซ่บๆเลยนะคะ แซ่บๆเลย น้ำปลาอีกนะคะ เมื่อกี้ ไม่เค็ม ชิมอีกนิดนึง อืม อร่อยละ ใส่หนังหมูไปเลยนะหนังหมูต้มนะเราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม คน อืมแซ่บ แซ่บแซ่บนัวนัว ใส่มะพร้าวเลยนะคะ มะพร้าวคั่ว อืมหอมมะพร้าวคั่ว แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ ตะไคร้ซอยนะ นะคะใช้มือเพราะว่าล้างมือแล้วนะ พริกเลย โอ้ยหอม หอมจริงๆ ซาร่าไม่ใส่หมูสับไม่ใส่อะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเป็น มันเป็นอะไรอ่ะมันทำให้มัน แฉะอ่ะเละๆอ่ะไม่ชอบนะคะไม่ไม่อร่อยเนาะ ล้าง ชิมนะ ใส่นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะใส่มะนาวอีกนะคะ ใส่หมดเลย เอาละค่ะ เนาะเราเติมมะนาวไปแล้วเนาะเสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดไปเลยนะ ใบมะกรูดซอยนะคะ ตอนนี้ก็ ใส่เลย นะ หอมหอมแล้วก็ผักชีแล้วก็ใบสะระแหน่เนาะ เอาล่ะ นี่ โอ้ยหอมจัง ใส่ครบเครื่องเลยนะ
อืมห่อหมกน่ากินน้องซาร่าทำออกคลิปสวยดีค่ะ
อืม อืม แซ่บๆจ้า ชิมเลยชิมเลย อือหือ อือหือ อร่อยมากอือหือ อร่อยอร่อยเพื่อนๆ เอาละค่ะเราตักใส่จานกันเนาะอุ้ยแซ่บๆเลยเพื่อนๆดูน่ากินไหมเอ่ยได้จานเบลเลอร์เบล่าเลยนะ อืมอืมอืม เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะ อืม เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะ นี่น้ำพริก นี่ยำ นี่ น่ากินไหมเอ่ย ยำหนังหมูเนาะ แซ่บๆเลย นี่สูตรโบราณนะเราทำสูตรโบราณนะคะ เนาะไปะเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันนะคะ เอาละค่ะมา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 นี่ห่อหมกของเรานะจ๊ะ นี่ห่อหมกของเรา อันนี้ก็ยำ นี่ นี่ ยำหนังหมูนะคะ ไปทำกินกันได้นะเพื่อนๆเนาะ อร่อยนะรับรองได้อร่อยนะคะ อืม กินก่อนกินก่อน อือหือ อืม อืม อือหือ อือหือ แซ่บอร่อย อืมสุดยอด อืม เอาอีก อือหือ อร่อยมากๆลองทำกินกันนะคะ รับรองได้ อร่อยแล้วไม่มีใครเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่บ้านซาร่าทำขายนะ นะคะ เดี๋ยวกินอีกคำหนึ่ง อืม หนึบหนึบ หนังหมูหนึบหนึบนะ อือหืออร่อย จะขอจบคลิปเท่านี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาปากกัน อืม น้องซาร่าซาร่าเยอรมันชาแนลนะขอฝากช่องทีนะคะ กดติดตามกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย